สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักกลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยนเกม One Piece Bounty Rush นะครับผมแนะนำนี่เลยครับกลุ่มแอดเอกนะครับผมมีสมาชิกถึง 100,000 คนเลยนะครับผมต้องการซื้อขาย ID หรือ ID ดองเพชรติดต่อแอดมินเอกพัฒน์ชูจิตได้เลยนะผมรับรองปลอดภัย 100% เลยนะผมลิงก์อยู่ใต้ description นะครับผมมีทั้งระบบ iOS และ Android สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ChinLi Channel นะผมอยู่กับเกม One Piece Bounty Rush กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการเปิดตู้ไคโดนะฮะที่การันตีอยู่ที่ 2,500 เพชรนั่นเองนะผมก็จะเปิดทั้งหมดเลยนะผมเพชรที่ผมมีนะผมก็คือ 1,462 เพชรนั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวมาวัดกันดูเลยนะว่าดวงของผมเนี่ยจะได้ไคโดหรือเปล่านะผมใส่สุดเลยนะผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะเพราะว่าเห็นเพื่อนๆบางคนบอกว่า 2,500 เพชรเนี่ยออกแค่ตัวเดียวคือตัวการันตีนั่นเองนะผมบางคนก็บอกว่าผมหมดไป 1,500 เพชรไม่ออกสักตัวเลยนะฮะก็เดี๋ยวผมมาวัดให้ดูเลยว่าดวงผมมันจะดีอยู่ไหมนะผมในปีนี้นะฮะจะได้ไคโดสักกี่ตัวนะผมใน 1,462 เพชรนั่นเองนะฮะโอเคครับผมแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูกันในคลิปนะผมรบกวนฝากกดไลค์ให้กันนิดนึงนะผมถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปก็สามารถกด Subscribe ไว้ได้เลยนะผมโอเคผมถ้าพร้อมแล้วเข้าไปสุ่มกันเลยครับ โอเคครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผมก็ไปเลยนะผม step แรกนะฮะ ไป อย่าบอกว่าครั้งเดียวออกนะผมถ้าครั้งเดียวออกเนี่ย ID หลักผมกำหมัดเลยนะโอ้โหกล่องทองนะผมโอเค โอ้โหธงดำ น่าจะ 14 GR โอ้โหเรียบร้อยน่าจะไม่ออกแล้วผมข้ามนะฮะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะผมเราต้องใช้เพชรอีกเยอะเลยนะฮะก็คือน่าจะใช้เวลานานนะผมในการเปิดทั้งหมดนะผม ก็เดี๋ยวพยายามจะข้ามนะผมถ้าเกิดว่าอะไรดูทรงไม่ดีผมข้ามเลยแล้วกันนะผมไปต่อ step ที่2แบบอุ้ยกดผิดยังไม่รับยังไม่รับเดี๋ยวรับทีเดียวเดี๋ยวรับทีเดียวไปต่อก่อนฮะ มาเป็นตี้นะผม โอ้โหไม่มีกล่องผมข้ามนะฮะอุ้ย อย่าบอกนะ โอ้สายโล่นี่มัน ควีนนั่นเองนะผมมันจะบอกอะไรล่ะโถเอ้ยไคโดมันเป็นสายวิ่ง งงเลยนะเนี่ย ข้ามไปเลยแล้วกันนะผม step ที่2ผ่านไป2ผ่านไป100เพชรแล้วนะฮะ โอเค ไปต่อครับผมไปต่อไปต่อแล้วไปอยู่ที่ความเกลือเจ้ยไม่ใช่ไปต่อแล้วต้องได้ไคโดสิถึงจะไม่มีการันตีแต่ผมว่าผมต้องได้บ้างละสักตัวนะผมมันจะไม่เกลือหรอกข้ามเลยแล้วกันนะครับผม150เพชรผ่านไป150เพชรผ่านไปยังไม่เห็นเงาไคโดสักตัวเดียวเลยนะฮะ โอเคโอ้โหอัปเกรดรัวๆเกลือรัวๆไปต่อครับยัง200เพชรครับ มาคนเดียวของกล่องทองโอ้โหกล่องดำข้ามเลยฮะไม่เสียเวลาไม่เสียเวลาแล้วไปต่อเนื่องครับผม250ครับ มาเป็นตี้อยู่นะฮะ กล่องทองครับผมมีลุ้นแล้ว มีลุ้นแล้วธงแดงธงแดงได้อยู่นะผมธงแดงได้อยู่โอเค32 GR แน่เลยฟองเยอะแบบนี้นะผมโอเคเหมือนจะมาดีทรงดีมากๆเลยนะผมภูทองไหมภูทำปีเลยนะภูทำปีเราควรจะลุ้นกับมันไหมเนี่ยข้ามไปเลยแล้วกันนะผมไม่น่าจะมีหรือเปล่าไคโด หรือจะฟุกเอ้ยโอ้โหชอปเปอร์โทนี่ชอปเปอร์นะครับผมโอเคล่าง monster นั่นเองฮะไม่เอาเราจะเอาไคโดดิตัวใหญ่เหมือนกันขอเป็นไคโดได้ไหมไคโดวิ่งนะผมไม่มีฮะไม่มีแม้แต่เงานะผม ไปต่อครับผม 200 200เท่าไหร่แล้ววะ250แล้ววะ ไปต่อครับ มาเป็นตี้นะผม กล่องดำข้ามเลยครับ เทโบก็มาเทโบมาแบบนี้แต่ไคโดไม่มาอะไรวะเนี่ยสีเขียวเหมือนกันโอ้โห relate กันได้เฉยมาเป็นตี้อีกรอบนึงฮะ ไม่มีกล่องไม่มีกล่องชอปเปอร์มาอีกรอบหนึ่งนะผมไม่เอาแล้ว ไม่เอาชอปเปอร์เบื่อแล้วขอไคโดได้ไหม อย่าบอกนะว่า1,400เพชรผมจะไม่ออกสักตัวนี้ก็เกินไปนะผมดวงผมจะแย่เกินนะฮะโอ้โหไม่มีกล่องข้ามเลยครับ ไปเร็วๆอย่างต่อเนื่องเลยนะผม เกลือนี้อัพรัวๆตัวละคร2ดาว3ดาวนี้จะเวล100กันหมดแล้วนะฮะ ไปต่อครับ ไม่มีการลีลาไม่มีการเล่น trick ใดๆทั้งสิ้นนะผมโอเคมาเป็นตี้ข้ามครับ กล่องอะไรครับเนี่ย100ไหมเนี่ยอย่าบอกนะว่า100แล้วเกลือจน100แล้วมั้งเนี่ย โอ้โห80แล้วนะผมโอเค จะมีบัตรม่วงต่อเราต้องไปกดบัตรม่วงต่อนะผมไปต่อฮะมาคนเดียวขอกล่องทองกล่องทองนะผมกล่องทองแบบนี้มีลุ้นอยู่นะธงทองธงแดง ฟองไม่มี 14 GR ครับผมข้ามนะฮะ ไม่มาแม้แต่4ดาวแล้วจะกล่องทองเพื่อเอาเป็นไม่มีกล่องผมยังไม่เจ็บใจมากกว่านี้เลยนะผม โอเค ไอดีหลักนี้ก็เกลือกับไคโดเหมือนกันนะโดนไปประมาณ1,000 กว่าๆเหมือนกันนะผมดูไอดีรองที่1,500จะออกไหมนะผมไอดีดองเพชรเนี่ยมาต่อ โอเคมาคนเดียว มาคนเดียวโล้นนี้ข้ามเลยครับไม่มี4ดาวเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอไม่ใช่ตัวละครหญิงนี่มันไม่มีวี่แววของตัวละครที่หน้าตู้เลยเหรอเกินไปปะเนี่ย มามันตี้กล่องข้าม น่าผิดหวังจริงๆเลยสายหมัดไม่ใช่ไคโดอยู่แล้วนะผม เอ็กเด็กเหรอ โอ้โหเอ็กเด็กร่างเก่าแก่นะผมโอเค ข้ามเหอะข้ามเหอะ ไม่มีโอกาสลุ้นเลยโอ้ย ไปต่อฮะโอ้โหเหลือ800เพชรแล้วนะเนี่ยยังไม่มีไคโดเลยนะผม เกินไปหรือเปล่ามาเป็นตี้ดิ กล่องดำข้ามครับ โอ้โหชอปเปอร์ <laughs> มา80แล้วนะฮะโอ้โหอะไรวะเนี่ย อะไรไอดีนี้มันชอบชอปเปอร์ โอเคต่อครับไม่เสียเวลาไปต่อนั้นด่วนๆครับไปต่อด่วนๆมาดิมาเป็นตี้ข้ามครับ อุ้ยสายหมัดอีกแล้วตัวอะไรจะบอกว่าชอปเปอร์อีกนะ อะไรวะ โอ้แคคเกอร์นะผมโอ้ดีดีดีไอดีนี้ไม่มีแคคเกอร์นะฮะ โอเคเลยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่ละมั้ง ต่อครับ เอาให้หมดครับใช้ให้หมดครับ โรบินกับซันจิมากล่องเอ้ยกล่องทอง ธงทองมาแล้วไงไคโด32โอ้ยไม่ใช่32ครับ27ภูทองขอภูทองขอภูทองขอภูทองภูทองด้วยนะผมสวยสิครับไคโดมาแล้วไงมาแล้วไงครับมาแล้วไง ไม่ใช่มาไม่ใช่สายโล มาสเน็กแมนสเน็กแมนสเน็กแมนสายวิ่งสเน็กแมนสายสเน็กแมนสายวิ่งมันเป็นเบาแมนสายวิ่งเป็น โอ้โหซันจิ ลุ้นเกือบตายมาเป็นซันจิโอ้โหมาอีกมาอีกใส่โล่มาอีกแล้วนะผมอย่าบอกนะว่าเป็นควีน เอาอีกแล้ว ควีนนี้จะเอา80เลยไงฮะโอ้โหไคโดล่ะไคโดผมไปไหนมาอีกมาอีกสายวิ่งสายวิ่งสายวิ่ง สายวิ่งสนิกแมนปักสายวิ่งสนิกแมน สนิกแมนไม่มี ลุ้นเกือบตายอุตส่าห์มาเป็นสายวิ่งแต่ดันเป็นซันจิเฉยเลยนะฮะ ไปต่อครับเดี๋ยว700เพชรนะผมไปให้สุดนะผมแล้วอยู่ที่คำว่าเกลือไม่ใช่ไม่ใช่แล้วอยู่ที่ไคโดเนี่ยมาดิกล่องทองอีกรอบหนึ่งนะผมค่อยลุ้นหน่อยธงแดง ได้แหละมั้ง32 GR อยู่นะผมขอภูทองขอภูทองขอภูทอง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  ภูทองนั่นสิครับมาไคโดสนิกแมนสายวิ่ง สายวิ่งสายวิ่งสนิกแมนมาดิสายวิ่งสนิกแมนมาแล้วอีกแล้ว80จริงด้วยไม่น่าพูดเยอะเลยคุยมันมาจะ80เลยนะฮะ อะไรกันครับเนี่ย ไคโดล่ะไคโดผมหายไปไหนมันใส่ไคโดมาในตู้นี้ไหมเนี่ยถามจริงมาดิโอ้โห มาสายหมัด ไม่เกี่ยวอะไรกับหน้าตู้เลยนะผมใครวะเนี่ย โอ้คิคุนะฮะโอเค ไม่ได้อยากได้เลยไคโดผมไปไหนวะเนี่ยมันใส่มาในตู้จริงไหมเนี่ย เฮ้ย ควีน80แล้วอะไคโดยังไม่มาเลยนะผมเริ่มเชื่อแล้วนะคนที่บอกว่า 1,500 ไม่ออกเนี่ย มันจะจริงนะเนี่ยผมว่ามันมีมูลความจริงอยู่นะเนี่ยไปต่อครับผม เหลือ600เพชรแล้วนะเนี่ย มาเบตตี้อยู่ กล่องดำข้ามเลยครับมาสายโลอย่าบอกว่าควีนอีกไง กับปะ ไปเลยไปเลยข้ามเลย <laughs> ข้ามไปเลยแอนิเมชันเนี่ยควีนใหม่แล้วเหรอโอ้โห85แล้วนะลูกพี่โอ้ยไปต่อครับผม มาเป็นตี้อีกรอบหนึ่งมา กล่องทองครับผมกล่องทองกล่องทอง ธงทองครับมา32ฟองไม่เยอะเลย14มันเนี่ยโอ้โห27นะผมภูทองขอภูทองก็ได้อะภูทองยังพอมีลุ้นภูแดงอย่างเงี้ยไม่น่าลุ้นเท่าไหร่เลย ลุ้นให้มันมาอีกแล้วเหรอนี่อย่าบอกนะควีนผมจะไม่เอาร้อยจริงๆเนี่ยใน90แล้วนะเนี่ยโอ้โหใครดูมันเอามาในตู้ไหมเนี่ย ขอร้องล่ะมาสักตัวเถอะสักตัวสักตัวก็ยังดี สักตัวหนึ่ง มาไม่มาเลยวะ โอ้โหควีน90แล้วนะผมอีก2ตัวร้อยไหมเนี่ย เห็นแล้วท้อจัง รู้สึกท้อแทนเลยนะผมถ้าเกิดว่าใครเปิดแล้วแบบ1,500เพชรเนี่ยมันไม่ออกเลยนะฮะ อย่างนี้ก็ไม่น่าเปิดเลยนะผมโอเค ไปต่อครับเหลืออีก556นะครับผมเอ้ย562นะฮะไปต่อโอ้โหเราโล้นเลยข้ามเลยครับข้ามเลย เหลือ500เพชรแล้ว เวลเท่าไหร่แล้ว80แล้วนะผม2ดาว3ดาวนี่คือเกือบจะเต็มแล้วนะฮะไปต่อครับ มาเป็นตี้นะฮะ โอ้โหโล้นก็ข้ามเลยครับผมโล้นนี่ไม่มี4ดาวเลยนะผม เจ็บ เจ็บจัดๆนะผม นี่มันจะไม่ออกให้ผมจริงๆเหรอเนี่ย โอ้โหโล้นจัดมาแล้วสายหมัดอะไรวะ สายหมัดตัวอะไรเนี่ย แจ็คเหรอฮะโอ้มาเป็นตัวแรก โอเค ก็ยังดีกว่าควีนน่ะเพราะควีนมัน <laughs> จะร้อยแล้วอะควีนน่ะแจ็คเพิ่งมาเป็นตัวแรกนะผมโอเคได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ที่ไหนล่ะผมอยากได้ไคโดไปครับผมอีก400เพชร มาเป็นตี้ครับ โอ้ ไม่ลุ้นเลยโอ้แจ็คมา2ตัวเลยไม่น่าไปพูดมากเลย80แล้วนะผมแจ็ค เฮ้ย ไคโดไม่มาสักตัวเลยลูกสมุนนี่ออกมาหมดแล้วนะฮะ เห็นแล้วท้อใจจะจัด ไปต่อครับผมน่าจะได้อีกไม่กี่รอบเท่านั้นเองนะฮะมาเป็นตี้ครับผมกล่องน้ำตาลข้ามเลยฮะ แย่แล้ว เฮ้ยหรือมันจะไม่ออกจริงเนี่ยผมหลอนแล้วนะเนี่ย เฮ้ยเกินไปปะเนี่ย มาเถอะขอมาเถอะมากล่องทองกล่องทอง ธงธงธงดำ32 GR ภูแดงไม่น่าลุ้นเลย โอ้โหธงมาดำอะไรขนาดนั้นเนี่ยข้ามได้ไหมเนี่ยผมว่าไม่น่าลุ้นว่ะ โอ้โห S มา S โลโก้นะฮะ ไคโดวิ่งผมหายไปไหนเนี่ยมันใส่ในตู้จริงไหมเนี่ยถามจริง โอ้ ท้อ 1,500มันจะไม่ออกสักตัวจริงเหรอ มาเป็นตี้นะครับผม กล่องดำข้ามนะฮะควีนมาอีกแล้วนะผมควีนที่95แล้วนะฮะอีกตัวเดียวควีนผม100แล้วนะผมน่าจะได้ประมาณ4รอบนะครับผมจากการใช้เพชรนะผมเพชรก็จะหมดแล้วนะครับสุ่มต่อไม่ได้ไปสุ่มบัตรม่วงแทนนะผมไปต่อครับ ได้แค่4รอบนะผม มานับถอยหลังนะครับผมเดี๋ยว3รอบสุดท้ายนะผมมากล่องทอง ทองทองมารอบนี้32 GR ครับผมฟองเยอะขนาดนี้นะฮะภูทองภูทองผมว่าหน้าตู้ภูทอง ภูแดง มันจะเป็นตัวข้างตู้ดิโอ้โหไคโดผมไปหายไปไหนวะเนี่ยไคโดมาเถอะขอจริงขอจริง โหแหลมเปียบเลยหัวโอ้โหดอนชินเจ้า ไคโดผมหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย มาสายวิ่งครับ ไคโดไคโด ไคโดก็แย่แล้วก๊อตซบนั่นเองนะฮะ ปะโถโหมาให้ดีใจมาอีกรอบหนึ่งสายหมัดสายหมัดไม่ใช่แล้วไม่ใช่ตัวไคโดแน่นอนฮะโอเคซันจิ2 ปีครับผมข้ามข้ามเหอะข้ามเหอะ เริ่มท้อใจนะฮะ อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย4ดาวออก3ตัวแต่ไม่มีไคโดสักตัวนะผม โอเคครับผม รอบที่3ไอ้2รอบที่2นะผม เหลือแค่3รอบสุดท้ายกล่องทองครับผมมาเป็นตี้นะฮะ ธงดำปีผมข้ามเลยแล้วกันโอ้โหควีน100แล้วครับเรียบร้อย ไอ้บ้า ไอดีนี้เมนควีนนะผมควีน100แล้วฮะ เวล100ตัวแรกของ4ดาวเลยไหมเนี่ย บ้าเอ้ยอีก2ตาสุดท้ายนะผมต่อเนื่องเลยฮะ มาคนเดียว โล้นขนาดนี้ข้ามนะฮะ รอบสุดท้ายครับผมรอบสุดท้ายของการใช้เพชรนะผมเราไปลุ้นบัตรม่วงกันนะผม มันจะไม่ออกจริงเหรอ 1,450 กว่าเพชรเนี่ยมาเป็นตี้ครับ กล่องทองมารอบสุดท้ายมันต้องออกแล้วผมว่ามาจริงมาจริงมา ทำไมต้องเป็นธงดำด้วยครับเนี่ยโอ้โหฟูทองทุกอย่างดีหมดยกเว้นธงนะผม โอเครอลุ้นมันแล้วกันนะผมรอบสุดท้ายของเพชรลุ้นให้มันหน่อยนะฮะ ไคโดขอ ไคโด อย่าบอกว่าควีนนะ โอ้กับปะ โอเคถ้าเป็นควีนเนี่ยผมจะ ลุกไปบีบคอบันไดเลย สายหมัด แจ็คอีกตัวหนึ่งนะผม80เลยเนี่ย85หรือเปล่า85นะผม <laughs> เห็นแล้วทรมานใจจะจัดเลยไคโดผมไปไหน ไคโดมันอยู่ในตู้ไหม โอ้โห ยาโอ้โหไม่มีเลยครับผม เรียบร้อยฮะโจรภูเขาอัพเกรดดาวฮะ อูฟูมาก80แล้วนะผมโจรภูเขาผม โอ้โหเรียบร้อยครับผม ไม่มีไคโดเดี๋ยวเราไปสุ่มบัตรม่วงกันบ้างนะฮะแป๊บหนึ่งนะ มา ตอนนี้บัตรม่วงสุ่มน่าจะได้ประมาณสัก2รอบเท่านั้นเองนะผม โห รอบแรกนี่การันตี4ดาวรอบ2การันตีควีนกับแจ็คขอเป็นแจ็คก็ได้นะฮะโอ้โหแปลว่ารอบ2นี่ไม่มีโอกาสได้ไคโดเลยใช่ปะ มารอบแรกครับรอบแรกมีโอกาสลุ้นไคโดนะฮะ มาเป็นตี้ครับกล่องทองกล่องทองครับผมธงทองครับธงทอง ธงทองครับผม32 GR ฟองเยอะฟองไม่มี14 GR นะครับผมได้4ดาวแต่ไม่น่าจะเป็นไคโดไหมเนี่ยภูทองภูแดงอย่างเงี้ย จะต้องลุ้นไหมเนี่ยถามจริงต้องลุ้นไหมเนี่ยโอ้สายโลนี่ไม่ต้องลุ้นแล้วอย่าบอกว่าคุย กราฟนะฮะโอเค เอาไว้ทำเหรียญละมั้ง <laughs> โอ้ยบาทจริงต่ออันนี้ขอเป็นแจ็คก็ได้ฮะควีนมันเวล100แล้วดิ ขอเป็นแจ็คแล้วได้ฮะแจ็ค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 ขอเป็นหมัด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 ครับ หมัดมา ควีนล้นแล้วนะผมได้เป็น <laughs> เวลเกินแล้วฮะเวลเกินไปแล้วผมโอ้โห โคตรเกลือ หมดเกลี้ยงไม่เหลืออะไรให้สุ่มแล้วนะผมไป5เพชรก็รอลุ้นดูแล้วกันนะแม่งเอ้ย 5เพชรเป็นไงล่ะไม่มาไม่มาไม่มาเอาให้หมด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 ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนะ ข้ามแม่งเลย เรียบร้อยฮะ หมดเกลี้ยง ไม่มานะครับผม ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมสำหรับการสุ่มหาไคโดร่างไฮบริดนั่นเองนะฮะ 1,400 กว่าเพชรเนี่ยไม่มีสักตัวเลยนะผมใครที่คิดจะสุ่มแล้วเพชรไม่พอหรือเพชรมีประมาณผมเนี่ยก็ดูไว้เป็นตัวอย่างเลยนะเพราะว่าเราอาจจะได้ควีนกับได้แจ็คมาแทนนะฮะไคโดนี่ไม่มีเลยนะผมถ้าเกิดไม่ดวงดีจริงๆนะผมบอกเลยว่ามันเกลือมากๆเลยนะผมเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าถ้าเพชรไม่การันตีเนี่ยอย่าเพิ่งสุ่มเลยนะผมสำหรับตัวละครไคโดนะฮะเก็บไว้รอ 4.5 ปีก็ได้นะผมเผื่อเราจะเก็บได้ทันการันตีของ 4.5 ปีนะฮะก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะผมว่าเป็นไงล่ะท้าทายพลังอำนาจมืดนะผมของเทพเจ้าบันไดนะผมก่อนจากกันไปนะผมก็รบกวนฝากกดไลค์ให้กันนิดนึงนะผมถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปก็สามารถกด subscribe ไปได้เลยนะผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน